สวัสดีค่ะ ต่อกันคลิปที่4นะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาหนึ่งข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อดอกนี้นะคะ แล้วก็2ดอกข้างหลังกันนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ เตรียมดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อ เราพลิกกลับมาใช่ไหมคะ เตรียมดอกเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้1 2 3 4 5 แล้วก็โซ่1ใช่ไหมคะ หยิบอันนี้ขึ้นมาค่ะที่เราจะต่อนะคะ เห็นไหม โซ่ที่2 โซ่ที่3 แล้วก็พอ1คอลงไป5ครั้งนะคะ เหมือนเดิมตามลายเลย1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ลงไปหลักถัดไปโซ่1ค่ะ แล้วก็กลับมาคล้องห่วงข้างหลังตรงนี้นะคะ คล้องตรงนี้ โซ่1 โซ่1หันกลับมาควักธรรมดานะคะ โซ่1แล้วก็โซ่2ก็ต้องมาควักตรงนี้นะคะ อันนี้โซ่เป็นโซ่2โซ่3แล้วก็หันกลับมาควักธรรมดาตรงนี้ แล้วก็พอ1คอลงไป5ครั้งนะคะ ที่หลักนี้ 1 2 3 4 4แล้ว ขอใหม่นะคะ 5 แล้วก็โซ่1นะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้เลยค่ะ โซ่อีก1พอ1คอ5ครั้งลงในหลักลงในช่องเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดานะคะ ควักธรรมดา โซ่1แล้วเราก็โซ่ที่2เราต้อง มาควักตรงนี้นะคะ มันจะเป็นตามลายอย่างนี้ต่อไปเลย 2 3 แล้วก็มาควักธรรมดา อันนี้โซ่1โซ่2ตรงนี้นะคะ ตามลายไปเลยอะค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะถักพอถักคล่องแล้วเนาะ ถึง EP นี้แล้วคงถักกันคล่องแล้วนะคะ พอ1คอ5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 โซ่1แล้วก็มาลงตรงนี้นะคะ ลงรอยต่อตรงนี้เลย 2นับเป็นโซ่2นะคะ 3 แล้วก็หันกลับมาพอ1คอ5ครั้งลงในช่องเดิมตามลาย 1 2 3 4 5 แล้วก็ควักธรรมดา ช่องถัดไป โซ่1หันกลับมานะคะ จับให้ถูกนะคะ อย่าให้หมุน อย่าให้ม้วน แล้วก็โซ่ที่2เราต้อง 2 3 หันกลับมาควักธรรมดาค่ะ ขออีกทีนะคะ โอเค โซ่1โซ่ที่2ก็ต้องมาเอาช่องนี้ ที่2โซ่ที่3แล้วหันกลับมาควักธรรมดาค่ะ แล้วก็พอ1คอ5ครั้งในช่องถัดไปตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 โซ่1หันกลับมาดึงอันนี้นะคะ แล้วก็พอ1คอ5ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3 4 5 แล้วก็ควักธรรมดาในช่องโซ่ถัดไป โซ่3 1 2 3ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เราต่อหมดแล้วสำหรับดอกนี้ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักตามลายไปให้ครบดอก ให้ครบ เขาเรียกอะไรอะครบลายมันนะคะ ครบดอกมันนะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แล้วนะ เพื่อนๆก็ถักมาเลยค่ะ ถักดอกมานี่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ดอกใหม่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกต่อไปก็จะเป็น2ดอกข้างหลังตรงนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำมา คว่ำตรงนี้มาเลย นะคะ เตรียมดอก ไว้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ก็ โซ่3 1 2 3แถวสุดท้ายนะคะ แล้วก็ พอ1คอ5ครั้ง 1 2 2แล้วนะคะ ขอใหม่ ได้1แล้วนะคะ 2 3 4 5โซ่1ค่ะ โซ่1แล้วก็เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็คว่ำมา แล้วเราก็ เริ่มต้นต่อตรงนี้เลย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็คว่ำมา เริ่มต้นต่อดอกนี้เลยนะคะ แล้วก็หลังประกบกันเลยค่ะ ด้านหลังประกบกัน โซ่ที่2โซ่ที่3ใกล้แล้วค่ะ สู้ๆ เสื้อตัวนี้ถักง่ายค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ เป็นเสื้อกล้ามน่ารักน่ารักนะคะ ถักไว้ ไม่ได้ถักใส่เองก็ถักให้ลูกให้หลานใส่ก็เลือกไหมที่มันนิ่มๆอะค่ะ หรือว่าแต่ถ้าเป็นไหม ซัมเมอร์ก็จะอยู่ตัวนิดนึง แต่ถ้าเป็นไหมคอตตอนก็จะนิ่มผิวนิดนึง ถ้าเป็นไหมเรยอน จากที่ประสบการณ์ที่เคยถักนะคะ เขาก็จะนิ่มไปเลย แล้วก็ไหมเรยอนนี่ก็ ยืดดีนิ่มทิ้งตัว เลยเป็นคนที่ชอบถักไหมเรยอน แต่ว่า ค่อนข้างจะถักยาก เพราะว่า เขาไม่ได้ตีเกลียวนะคะ การไม่ตีเกลียวมันก็เลยทำให้ไหมไม่แข็ง 3 4 5เลย พาเพื่อนคุยเลยไม่ได้ดูเลย อ่ะ อันนี้นะคะ ต่อกันตรงนี้นะคะ โซ่ถือเป็นโซ่ที่2 โซ่ที่3 หันกลับมาพอ1คอ 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 โซ่1นะคะ โซ่1ควักไม่ใช่โซ่1ควักธรรมดาแล้วก็โซ่1หันกลับมานะคะ โซ่ที่2เราต้องมา ควักจากอีกข้างหลัง โซ่ที่3แล้วเราต้องกลับมาควักธรรมดา ตรงช่องนี้ นะคะ โซ่1โซ่ที่2เราต้องไปควักจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ที่1หันกลับมา อย่างนี้ มาถึง EP นี้แล้วเพื่อนๆน่าจะ พอ ถักกันได้แล้วเนาะ พอมองเห็นภาพแล้วเนาะ1 2 3 4 5 โซ่1แล้วก็ มาอันนี้จุดสุดท้ายที่เราจะต่อแล้ว โซ่1พอ1คอ5ครั้ง1 2 3 4 5ควักธรรมดา ช่องโซ่ถัดไปโซ่3เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เห็นไหม โอเคจะติดกันแล้ว โอเคเพื่อนๆก็ถักไปให้รอบเลยค่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่ดอกนี้นะคะดอกฝั่งนี้ ต่อเลยนะคะดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายนะคะ อย่างนี้นะคะอันเนี้ย แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะทำดอกสองดอกเนี้ยติดเหมือนกันกับข้างหลังไหมแต่ว่า ของคนถักนะคะ จะถัก ชื่อหงเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกพี่หงป้าหงน้าหงเพื่อนหงไอ้หงก็แล้วแต่เลย ของหงนี้จะใช้ตัวนี้นะคะใช้ประมาณว่าเราเขาเรียกว่าอะไรนะใส่กระดุมอะค่ะเป็นประมาณเกี่ยวกระดุมอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็หงก็จะไม่ติด นะคะจะไม่ติดจะไม่ถักติด อันนี้ก็จะเกี่ยวอย่างนี้ให้เป็นสวยๆ งามๆหรือจะเอา แค่อันเดียวพออันบนอันเดียวพอไม่ติดอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่มีกระดุมหรือจะถักติดไปก็ถักเหมือน อันก่อนหน้าเลย เริ่มต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวค่อยเล่า <laughs> เดี๋ยวพาเพื่อนๆเลยลืมอีก เดี๋ยวเราจะต่อ เราจะ โอเค เราจะต่อดอกนี้ ตรงนี้หงจะไม่ติดนะคะ หงก็จะถักไอ้แหลมๆนี้ไปเลย ขออนุญาตนะคะ อันนี้แถวสุดท้าย โซ่3 1 2 3 1อันนี้ก็ทำยาวไปเลยค่ะ ตามลาย ก็จะไม่ถักต่อนะคะ แต่ถ้าใครถักต่อก็เอามุมเนี้ย เอาดึงมุมนั้นขึ้นมาแล้วก็ต่อติดไปเลย 2 3 เอ้ย มันแค่4เอง ลืมค่ะ อีก1ขา โอเค 1 2 3 พอ1คอ5ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5พอเสร็จปุ๊บ โซ่1นะคะ ของหงนี่จะติดตรงนี้ จะเริ่มถักติดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะถักติดตรงนี้ เราก็ดึงตรงจุดนั้นขึ้นมา ไหมจะต้องไปอยู่ข้างหลัง อย่างนี้นะคะ มองเห็นนะคะ 2 3 แล้วเราก็มาควักธรรมดา โซ่1 โซ่2 เราต้องมาควักจากช่องโซ่นี้นะคะ โซ่1 แล้วก็มาควักธรรมดา แล้วก็พอ1คอ5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็โซ่1แล้วก็ลงตรงนี้เลยนะคะเนี่ย มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ โซ่1พอ1คอ5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ควักธรรมดา แล้วก็โอ้ลืมไปค่ะโซ่หนึ่ง หันกลับมา ดึง นี้นะคะ โซ่สองโซ่ที่สอง โซ่ที่สาม หันกลับมาควักธรรมดาที่ช่องโซ่ต่อไปโซ่หนึ่ง โซ่ที่สองเราต้องมาคล้องข้างหลังก่อน อันนี้โซ่ที่สองโซ่ที่สาม หันกลับมา แล้วก็ถัก พอหนึ่งคอห้าครั้งค่ะ1 2 3 4 5โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลงหลักตรงนี้เลย โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอห้าครั้งค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็ ควักธรรมดาโซ่หนึ่งนะคะ หันกลับมา ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะถักกันมาตามลายอะค่ะ โซ่หนึ่ง หันกลับมาควักธรรมดาโซ่หนึ่งโซ่ที่สองต้องมาควักจากข้างหลัง โซ่ที่สามก็ขึ้นมาเลยแล้วก็มาควักธรรมดาช่องโซ่ถัดไป แล้วก็พอหนึ่งคอห้าครั้ง1 2 3 4 5โซ่หนึ่ง แล้วก็ควักธรรมดาตรงนี้นะคะ มุมสุดท้ายแล้ว โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ ห้าครั้ง1 2 3 4 5ควักธรรมดาช่องโซ่ถัดไป ขึ้นโซ่สาม เรามาดูกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดึงดีๆตรงนี้ก็จะไม่ติดนะคะตรงนี้จะไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดกระดุมอย่างนี้ เราจะติดกระดุม ติดกระดุมไว้อย่างนี้แล้วก็เวลาเราใส่ก็คือมันพอดีอะค่ะมันก็จะมาอยู่อย่างนี้อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะคะสวยๆแบบนี้นะแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ถักไปให้จนครบตามลายของมันเลยอะค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาต่อช่วง ไหล่กัน นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางเข้ากรุงเทพไปซื้อไหมไปทำงานด้วยแล้วก็ไปแวะซื้อกะว่าจะซื้อไหมก็ เอามาสอนไว้ให้ไว้ถักให้เพื่อนๆดูอะค่ะเพื่อนๆอยากได้ลายไหนที่คิดว่าคนถักพอจะทำได้ก็ ส่ง รูป งานที่ตัวเองอยากได้นะคะส่งไปทางเฟซนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะรูปเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวข้างล่างเลยเราก็ค่อยมาต่อกันคลิปต่อไปแต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นช่วงไหล่ก่อนโอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่รับชมรบกวนกดติดตามที่ช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป นะคะ คลิปต่อไปเนี่ยมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่งสวยมากเลย ก็อยากจะถักเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาได้ก่อน โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ